เรื่องสุดท้ายครับ กรณีเมื่อวานนี้การเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.โดยเฉพาะ มี กาดของกปปส.เมื่อวานมีการใช้อาวุธยิงตอบโต้ มีการใช้อาวุธที่ปากซอยแจ้งวัฒนะ 5 ถนนแจ้งวัฒนะ หลังจากที่มีการเคลื่อนขบวนไป โดยเฉพาะ ซึ่งผมไปตรวจสอบ ภาพปรากฏว่าเป็นการใช้อาวุธจริงๆ นี่คือการสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มกาดกปส.เนี่ย เป็นกองกำลังติดอาวุธ เวลาเคลื่อนไหวเนี่ยผมจึงไม่แปลกใจว่าทำไมประชาชนเขาร้องเรียนมายังพรรคเพื่อไทยเยอะนะครับว่าตื่นกลัว เพราะกาดนอกจากใส่เสื้อเกราะ รวมถึงกาดบางกลุ่มเนี่ย เห็นไหมครับปิดหน้า เหลือแต่ตาอย่างเงี้ยและพกอาวุธ กาดเป็นจำนวนมากครับ ว่ากาดเหล่านี้สุดท้าย เป็นเจ้าหน้าที่ หรือ เป็นกองกำลัง หน่วยไหน เพราะการถืออาวุธอย่างนี้นะครับผมถามผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาบอกว่าการถืออาวุธ การยิงอาวุธในขณะนี้เป็นยุทธวิธี ที่เฉพาะในหน่วยราชการเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ ผมจึงอยากให้ทางศอรส.เนี่ย ได้ตรวจสอบว่าการ ที่ถืออาวุธ ไป ดูแลความปลอดภัยให้กับ กลุ่มกปส.เหล่านี้โดยเฉพาะภาพที่เกิดจากการปะทะ ของถนนแจ้งวัฒนะ 5 ตกลงเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยไหนให้ตรวจสอบเอาผิดครับ ซึ่งผมได้ทำหนังสือ แล้วจะไปยื่นต่อผู้อำนวยการศอรส.ให้ดำเนินการในวันพรุ่งนี้ ว่าเรื่องนี้ปล่อยไม่ได้ครับภาพเหล่านี้ในการปะทะเสนอผ่านสื่อ ทั้งในเมืองไทยและออกไปต่างประเทศ และทางโลกออนไลน์ปรากฏว่ามันเป็นการเสื่อมเสียภาพลักษณ์ ของประเทศไทย นี่คือขัดกฎหมายครับ การพกพาอาวุธในที่สาธารณะอย่างนี้เนี่ย ผิดกฎหมายอาญาอยู่แล้วเพราะนั้นผมอยากให้ศอรส.ได้สืบ ตรวจสอบ ว่าบุคคลเหล่านี้ในภาพเป็นใคร ซึ่งผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็มองว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ เรื่องนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเป็นหน่วยไหน สังกัด หน่วยงานใดใครอนุญาต และขอให้ศรสนะครับได้ตรวจสอบ กลุ่มกาด ว่ามีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ปะปน เหมือนในอดีตที่มีการตรวจสอบพบว่ามี เจ้าหน้าที่ หน่วยซีล ที่อ้างว่า มีบัตรการ์ดกปส.และถูกจับได้มีลักษณะอย่างนี้หรือไม่ ซึ่งปรากฏว่าหลายพื้นที่นะครับที่ผมตรวจสอบขณะนี้อย่างการชุมนุมสวนลุม ก็มีลักษณะเหมือนเจ้าหน้าที่เพราะนั้น รัฐบาลเองโดยเฉพาะศรส.มีหน้าที่ในการดูแลความสงบตามพรบความมั่นคงต้องตรวจสอบเรื่องเหล่านี้นะครับพรุ่งนี้เวลา 10 โมงผมจะไปยื่นให้ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผอ.ศรส.ได้ทำการตรวจสอบเพราะเรื่องนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ มัน สร้าง ความตระหนกตกใจให้กับประชาชนความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยวรวมถึงต่างประเทศที่เห็นเพราะว่าถ้าใครไปกระทบกับกาดเหล่านี้อาจจะถูกทำร้าย หลายส่วนนะครับที่มีคดีกันอยู่ ที่ล่าสุดก็มีการทำร้ายแม้แต่คดีที่ มีการ ทำร้าย ประชาชนรวมทั้งกลุ่มนปช.สมาชิกนปช.เนี่ย ขณะนี้คดีก็ยังมีการดำเนินการ อยู่นะครับเราก็อยากให้เรื่องนี้เพื่อสร้างความมั่นใจสร้างความสบายใจประชาชนต้องมีการตรวจสอบครับผมมีประเด็นแค่นี้ครับ มีคำถามเชิญครับ